สวัสดีครับ พบกับผมช่องรักเกษตรกับเทพจังนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับ ที่หลายท่านนั้นยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ ยากพอสมควรนะครับสำหรับการทำเกษตร เริ่มต้นหรือมือใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆนะครับ ข้างกระสอบเวลาเราไปซื้อนะครับ จะมีตัวเลขอยู่สามตัวนะครับ ตัวอักษรอยู่สามตัวนะครับ คือ N P K นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นธาตุอาหารที่ มีได้บรรจุแล้วในกระสอบนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จะมี N อยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ P กับ K ก็จะไม่มีนะครับ หรือเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น N ก็คือ ไนโตรเจนนะครับ ก็คือปุ๋ยไนโตรเจน P ก็คือ ปุ๋ยฟอสฟอรัสนะครับ คือ ถ้าเอาสูตร โครงสร้างเนี่ย มันก็จะเป็น ถ้าเอาสูตร ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็จะยาวนะครับสำหรับฟอสฟอรัส แต่เราจะจำง่ายๆคือตัว P นะครับ คือฟอสฟอรัส ส่วนตัว K นั้นก็คือโพแทสเซียมนะครับ โพแทสเซียมนั้น ก็ มีใน คือจะเขียนไว้แค่ตัว K นะครับ N มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับต้นพืชนะครับ N ก็คือ จะมีส่วนเกี่ยวข้องในด้านของการเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นลำต้น กิ่งก้าน สาขา หรือยอดนะครับ หรือผลนะครับ ก็จะมีส่วน P คือจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การสะสมตาดอก การเตรียมต้นให้ออกดอกนะครับ พูดง่ายๆ พูดง่ายๆก็คือว่าการทำ เกี่ยวข้องกับเรื่องของดอกนะครับ ส่วน K นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของผล น้ำหนักผล นะครับ ขนาดของผล แล้วก็ความหวาน รสชาติของผลนะครับ ซึ่งเมื่อเมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับว่าสามตัวนี้มีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ ทีนี้มาถึงการใส่ปุ๋ยครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่า N P K นั้นมีคุณสมบัติอย่างไร เรา ก็เลือกใส่ตามนั้น โดย อ้างอิงนะครับ ตามหลักวิชาการ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราปลูกต้นไม้ไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ตามนะฮะ เราอยากจะให้โตนะครับ ใบเขียวขึ้นมา เราก็จะต้องใส่ปุ๋ยที่มีสูตรตัว N สูงนะครับ อย่างเช่น สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เป็นต้นนะครับ ส่วนเมื่อถึงระยะหนึ่งที่เราต้องการให้ออกดอกนะครับ คือเราจะต้องมีการสะสมในเรื่องของตาเรื่องของอาหารเข้าไปนะครับ โดยการเน้นสูตรปุ๋ยที่มีตัว P สูงนะครับ นั่นก็อาจจะยกตัวอย่างได้เช่นในส่วนของไม้ผลนะครับ หรือองุ่นเป็นต้นนะครับ ก็จะใช้สูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งจะมีตัว P และตัว K สูงกว่าตัว N นะครับ นั่นก็คือจะทำให้ตานั้นมีความสมบูรณ์ขึ้น พร้อมที่จะแตกเป็นยอดหรือเป็นดอกเป็นใบต่อไปนะครับ ส่วนตัว K นะครับ อย่างที่กล่าวมาแล้ว เมื่อถึงระยะหนึ่งนะครับ ที่เราต้องการให้ลูกขนาดใหญ่ขึ้นหรือมีน้ำหนักขึ้นนะครับ หรือต้องการรสชาติ เราก็จะต้องเน้นไปที่ตัวหลังสูงนะครับ ซึ่งก็มีหลายสูตรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรที่ผสมเป็นสูตรที่บริษัทผสมมาแล้ว หรือจะเป็นแม่ปุ๋ยนะครับ อย่างเช่น แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หรือ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ นะครับ เราก็สามารถนำมาใช้นำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ กับทุกทุกพืชนะครับ ที่เราต้องการ แต่เราต้องรู้จักพืชของเราก่อนนะครับว่านิสัยเป็นอย่างไรและอยู่ในช่วงไหนระยะไหนนะครับ เราถึงจะเข้าใจและเราถึงจะสามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้อย่างถูกวิธีนะครับ ก็ง่ายๆสั้นๆ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมติดตามรักเกษตรกับผมเทพจังนะครับ สวัสดีครับ